รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นับจากวันที่ผมเริ่มต้นเดินทางใน 48 ชั่วโมงที่ปีนังประเทศมาเลเซีย กับสิ่งต่างๆที่ผมได้เห็นได้เก็บเกี่ยวความทรงจำดีๆในทุกๆที่ที่เราได้ไปเยือน แต่ผมคิดเสมอว่าเวลาไม่ได้เป็นอุปสรรคอีกต่อไปที่จะทำให้เราเนี่ยหยุดค้นหาความสุขความประทับใจในที่ต่างๆที่เราไปเสมอ และในครั้งนี้ก็เช่นกันครับ เรามาเริ่มต้น 48 ชั่วโมงไปพร้อมๆกันกับผมที่กรุงจาการ์ตาเมืองหลวงแห่งประเทศอินโดนีเซียครับ
แป๊บเดียวก็มาถึงแล้ว 3 ชั่วโมงจากกรุงเทพมหานคร มาสู่เมืองเมืองนี้เมืองที่ใหญ่ที่สุดแล้วในอาเซียนของเรานั่นก็คือกรุงจาการ์ตานะครับเมืองหลวงของอินโดนีเซีย ครั้งนี้ 48 ชั่วโมงของเราในจาการ์ตาต้องใช้ให้คุ้ม เพราะฉะนั้นลุยกันเลยดูซิว่า 48 ชั่วโมงของผมในจาการ์ตาจะเจอจะได้เที่ยวที่ไหนบ้าง เชื่อว่าต้องประทับใจแน่ๆ
กรุงจาการ์ตาเป็นเมืองหลวงของประเทศอินโดนีเซีย และก็เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จาการ์ตาเปรียบเสมือนประตูสู่หมู่เกาะทั้ง 17,000 เกาะของอินโดนีเซีย เดิมทีเป็นอาณานิคมของชาวดัตช์ตั้งแต่ศตวรรษที่ 17 และจาการ์ตาก็ได้พัฒนาสู่การเป็นศูนย์กลางด้านต่างๆของอินโดนีเซียที่ทันสมัย และก็เมืองหลวงแห่งนี้เนี่ยยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่รอคอยต้อนรับนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่แวะเวียนมาเยี่ยมเยือนเมืองแห่งนี้ครับ
เรามากันที่นี่ครับท่านผู้ชมครับท่าเรือคลองเตย ไม่ใช่นะครับ แต่ว่ามีความคล้ายคลึงอยู่ แต่ว่าที่นี่เนี่ยไม่ธรรมดา เพราะว่าเป็นท่าเรือที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนานกว่า 300 ปี ถือได้ว่าเป็นจุดกำเนิดของเมืองจาการ์ตาเลยก็ว่าได้ คือมันเป็นคล้ายๆกับ living museum หรือว่าพิพิธภัณฑ์ที่ยังมีชีวิตอยู่ เป็นไงครับท่านผู้ชมครับ feel ได้ไหมฮะ บรรยากาศดีครับท่านผู้ชมครับ มองไปทางไหนก็เห็นเรือ ปินิซี่ สุดลูกหูลูกตา จริงๆแล้วไอ้เรือปินิซี่นะผมว่าจะหาใน เอเชียหรือว่าจะหาที่ไหนในโลกนี้มันอาจจะ หาไม่มีแล้วนะครับ หรือว่าหาได้ยาก เพราะว่ารูปทรงรูปลักษณ์เนี่ยเขามีเอกลักษณ์จริงๆลำแรกๆของชาวดัตช์นะครับที่ทยอยเดินทางเข้ามาล่าอาณานิคมปกครองสร้างเมืองบัตตาเวีย สร้างเมืองจาการ์ตาขึ้นมาเมื่อหลายร้อยปีก่อนเขาก็เดินทางเข้ามาด้วยเรือคล้ายๆ อย่างที่เราเห็นเนี่ยแหละครับเป็นเรือไม้นะครับหัวแหลมนะฮะแล้วก็ใช้เป็นเรือใบซะส่วนใหญ่ ก็พอพี่ๆชาวดัตช์เข้ามานะฮะถ่ายทอดโนว์ฮาวการต่อเรือแบบดั้งเดิมแบบนี้ ไม่ว่าจะอยู่เกาะแก่งไหนก็แล้วแต่ก็นิยมจะสร้างไอเรือปินิซี่รูปลักษณ์คล้ายแบบนี้ ก็เป็นคล้ายๆ เรือผสมตะวันตกกับตะวันออก ซึ่งพอมาผสมกันแล้วเนี่ยมันใช้แล้วมันก็ work มากๆสำหรับทะเลรอบๆเกาะแก่งต่างๆ ในอินโดนีเซียครับ มันเป็นเรือแบบโบราณจริงๆนะครับต่อมาเป็นร้อยๆปีทำมาจากไม้ทั้งหมดไม่เชื่อใช่ไหมนี่ก็ไม้ นี่ก็ไม้นี่ก็ไม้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 เก่าตรงไหนเริ่มผุเริ่มพังนะครับเมื่อเข้าท่าเสร็จปุ๊บดูแลรักษา จุดกำเนิดจุดเริ่มต้นของจาการ์ตาคงหนีไม่พ้นที่จัตุรัสเล็กๆแห่งนี้นะครับที่เขาเรียกกันว่าบาตาเวียสแควร์นะครับ ก็จัตุรัสนี้นะครับก็ยังคึกคักอยู่ถึงทุกวันนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็จะเน้นไปสำหรับนักท่องเที่ยวซะมากกว่าไอ้ตึกที่เคยสำคัญในอดีตปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นพิพิธภัณฑ์กันหมดแล้วข้างหลังผมเนี่ยตึกสวยงาม สไตล์แบบ European สไตล์แบบดัชอย่างที่เห็นนะครับในอดีตเนี่ยเคยเป็น City Hall หรือว่าศาลาว่าการเมืองอะไรประมาณนั้นปัจจุบันเนี่ยเป็น Museum จาการ์ตานักท่องเที่ยวก็ยังให้ความสนใจนะครับหนีความวุ่นวายในแบบเซ็นทรัลจาการ์ตาก็มาปั่นจักรยานกันมาหาอะไรทานแบบดั้งเดิมอันนี้ก็เพลินไปอีกแบบนะครับไป เข้ามาข้างในกันบ้างดีกว่าท่านผู้ชมทั้งหมดนะครับในตึกนี้ใน City Hall ในอดีตปัจจุบันผันตัวมาเป็นพิพิธภัณฑ์ของกรุงจาการ์ตานะครับทั้งหมดเนี่ยมีประมาณ40ห้องด้วยกันก็จะแบ่งเป็นห้องต่างๆนานานะครับแสดงความเป็นมาแสดงถึงแผนที่นะครับในอดีตของกรุงบาตาเวียแน่นอนปกครองโดยพี่ๆชาวดัตช์นะครับก็ต้องมีร่องรอยครับไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ของพี่ๆชาวดัตช์รูปภาพรูปเขียนต่างๆนานาของพี่ๆชาวดัตช์รวมไปถึงห้องนี้นะครับที่เห็นได้ชัดนั่นก็คืออาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆของพี่ๆชาวดัตช์เหมือนกัน จะว่าไปแล้วเนี่ยนะฮะมีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนานแค่ตัวตึกนี่300 ปีผมว่าพวกอาวุธต่างๆนานาเนี่ยเก่ากว่านั้นอีกจ้ะ อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆท่านผู้ชมครับ ไอ้เจ้าตัวคานเนี่ยที่เขา expose อยู่นะครับสามารถเห็นถึง detail ได้สวยไปอีกแบบนะครับสมัยก่อนไม้เขาคงแบบหาได้ง่ายนะครับนอกจากไอ้เจ้าคานไม้ข้างบนแล้ว ดูพื้นซะก่อนนะ อันนี้เนี่ยไม้สักหมดแล้วนะครับก็เขาบอกว่าเป็นไม้สักโบราณ300 ปีที่แล้วสร้างพร้อมๆกับตึกเนี่ย สวยงามห้องนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นห้องประชุมแล้วยังเป็นคล้ายๆศาลในอดีตนะครับใครทำผิดกฎหมายหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะต้องมาห้องนี้แหละครับเพื่อโดนพิพากษาก็ตัดสินเสร็จปุ๊บก็นะฮะคุกเนี่ยอยู่ข้างล่างเดี๋ยวจะพาไปดู ก่อนที่จะ ขึ้นไปที่ศาลในห้องข้างบนนะครับเขาก็จะมาคุมตัว ไว้ที่คุกแห่งนี้ก่อนนะครับอยู่ใต้ตัวศาลาว่าการเมืองผมว่าสูงเต็มที่เนี่ยประมาณ150 เมตรนะครับยืนคงยืนไม่ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้มัน โหดร้ายขึ้นอีกก็คือไอ้เจ้าลูกตุ้มลูกเหล็กเนี่ยที่มันมีไซส์แล้วก็ขนาดที่แตกต่างกันไปไอ้ลูกเล็กนี่ประมาณ20 โลลูกใหญ่ก็ประมาณ50ผูกติดไว้กับตัวนักโทษนะครับไม่ว่าจะเป็นที่แขนหรือว่าที่ขารวมๆแล้วประมาณ140 กิโลผมว่าแค่ 20-30 โลเนี่ยคงไปไหนไม่ได้แล้วแหละ
สนับสนุนโดย EOS 6D กล้อง DSLR จาก Canon ลุ้นรถรวยทอง100 วัน100 รางวัล กับบัตรออมสินโทร 1115
ทามังมินิท่านผู้ชมครับที่นี่เขารวมเอาศิลปะวัฒนธรรมอาคารบ้านเรือนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใครจากทั่วทุกจังหวัดของอินโดนีเซียถ้าเกิดจะไปลุยไปดูเองนะครับตามเกาะแก่งตามหมู่บ้านต่างๆนานาคงใช้เวลาประมาณ3ชาติเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีเวลาน้อยอย่างเรานะฮะก็มาที่ทามังมินิที่เดียวได้เห็นศิลปวัฒนธรรมอาคารบ้านเรือนสวยๆเพียบ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะท่านผู้ชมครับของบ้านสไตล์แบบ South Sulawesi แต่สวยงามจริงๆนะครับก็ส่วนมากแล้วก็จะใช้ไม้เนี่ยแหละฮะแล้วก็ไม้ไผ่สร้างเอา บ้านไหนเนี่ยมีเขาควาย ตกแต่ง ยิ่งสูงยิ่งเยอะนะครับบ้านไหนล้มเยอะมีเยอะนะครับก็ถือว่าบ้านนั้นเนี่ยค่อนข้างมีฐานะเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้การใช้แรงงานความแข็งแรงอะไรประมาณนั้น ตรงนี้น่าจะเป็น ตัวอย่างที่ดีสำหรับบ้านที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาจำลองมาจากบ้านแถวแถวเวสเทิร์นสุมาตราสวยงามท่านผู้ชมครับ ถ้าเกิดบ้านไซส์นี้ขนาดนี้ที่สุมาตราสร้างขึ้นมาน่าจะเป็นบ้านของคนใหญ่คนโตคนมีกระตังนะฮะ แม่สวยงามจริงๆชอบ หลังนี้เนี่ย ก็เป็นส่วนที่เขาไว้ใช้ประกอบพิธีกรรมพิธีการทางศาสนานะฮะก็เป็นเหมือนสุเหร่า ย่อมๆอะไรประมาณนั้นก็ไม่ได้จำลองขึ้นมาอย่างเดียวนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยเขาก็ยังใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอยู่ สวยจริงๆนะท่านผู้ชมครับ ขนาดยุ้งข้าวเขายังมีดีไซน์เลย สไตล์เขาคล้ายๆกับบ้านหลักของเขาที่เขาสร้างกันขึ้นมานะฮะ ถ้าเกิดพูดถึงที่เที่ยวสำหรับทุกคนในครอบครัวนะครับผมว่าที่นี่เนี่ยน่าจะเหมาะเขาเรียกกันว่าอังกอร์ตั้งอยู่ในใจกลางเมืองจาการ์ตาเลยนะครับแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่าเคยเป็น Underwater World ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยอาจจะเป็นที่2อาจจะรองสิงคโปร์แล้วเขาเรียกกันว่า Sea World Indonesia ลองเข้าไปดูซิว่ามันจะตระการตาขนาดไหน มาในแบบ Underwater World หรือว่า Ocean World ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่ ก็จะต้องมีเจ้าตัวอุโมงค์นะครับที่นี่ที่อินโดนีเซียก็เช่นเดียวกันอันนี้เนี่ยยาวประมาณสัก80 เมตรนะครับก็ถือว่าไม่สั้นไม่ยาวมากก็กำลังดีมาประจวบเหมาะพอดีกับที่พี่ๆเขากำลังให้อาหารปลาพอดีเลยนะครับ ปลาเนี่ยเพียบเลย น่าจะเยอะหน่อยนั่นก็คือปลากระเบนนะครับนี่จะเป็นฉลามครับท่านผู้ชม เยี่ยมเลย ก็มีสัตว์น้ำนะครับต่างๆนานาให้น้องๆหนูๆมาจับได้มาลูบได้เนี่ยมีไอหลาม2แบบนะครับแล้วก็ปลากระเบนก็มีวิธีบอกเหมือนกันนะครับมีป้ายเขียนให้ดูเลยว่าคนจะจับยังไงคนจะลูบยังไงวิธีที่สุด เขาบอกให้จับเบาๆลูบหัวได้นะครับผิวจะสักๆนิดนึงกันนะครับยังมีเจ้าปลากระเบนอีกโอ้ยนี่ท่านผู้ชมดูเลยครับ ดู มันรู้สึกแบบลื่นๆไหลๆคล้ายๆกับเยลลี่ยังไงไม่ทราบอะฮะ เช้าวันอาทิตย์ที่จาการ์ตาบรรยากาศค่อนข้างดีคนหนาแน่นคึกคักคนจ็อกกิ้งคนเดินเล่นคนปั่นจักรยานเพราะว่าทุกวันอาทิตย์นะครับในย่านศูนย์กลางใจกลางเมืองย่านธุรกิจการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวแถวทัมรินสตรีทเนี่ยแหละครับทำให้เป็น Car Free Day นะรถส่วนตัวเนี่ยห้ามเข้ามาเด็ดขาดยาวเหยียดนะครับประมาณ4 กิโลก็จัดต่อเนื่องกันมาเป็นเวลา5 ปีแล้วบรรยากาศค่อนข้างดีถือว่าหาดูหาชมได้ยากนะครับสำหรับแบบ เมืองไซส์ขนาดจาการ์ตาใหญ่สุดๆผมว่าใหญ่กว่ากรุงเทพอีกที่สามารถจัดได้ทุกสัปดาห์ทุกอาทิตย์แล้วก็คนเข้าร่วมนับหมื่นนับแสนอย่างนี้ เท่ลุยลงตัว Isuzu D-Max V-Cross ใหม่ สนับสนุนโดย AIS 3G 2100 ตัวจริงมาตรฐานโลก มันใหญ่จริงๆนะท่านผู้ชมครับ เบ้งมากๆที่นี่เขาเรียกกันว่า National Monument ที่นี่คนที่นี่เขาเรียกกันสั้นๆง่ายๆว่า Monas แปลภาษาไทยนะครับก็คืออนุสาวรีย์แห่งชาติก็สร้างเสร็จตั้งแต่ปี 1975 ก็เป็นปีที่ประกาศเอกราช ก็สูงประมาณ 137 เมตรทำมาจาก Marble พูดพร้อมๆกันสิท่านผู้ชม Marble หินอ่อนนั่นเอง แน่นอนที่สุดครับท่านผู้ชมครับไฮไลท์ของอนุสาวรีย์แห่งนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นชั้น 3 นะครับ จุดสุดยอดขึ้นมาประมาณ 130 กว่าเมตร จุดนี้เนี่ยทำหน้าที่คล้ายๆกับจุดชมวิว หรือว่าหอคอยนะครับ สามารถมองไป 360 องศา ในตัวใจกลางเมืองจาการ์ตาเราก็สามารถเห็นได้ทั่วทั้งเมืองจริง จากจุดนี้เนี่ยวิวสวยงามเลยทีเดียว สไตล์ผมขอแบบนี้ครับ ขอแบบโบราณ antique ของเก่าวินเทจต้องมาที่นี่จรัญสุราบายาลุยเลยดีกว่า ข้าม กระป๋อคันนี้เนี่ยน่าจะเป็นของเก่า ที่นี่เขาเรียกว่าบาจา น่าเอากลับบ้านมากเลยเท่าไหร่อ่ะ ก็ถ้าเกิดแบบอินโดนะครับแน่นอนเรื่องของหน้ากากแล้วก็เครื่องดนตรีนะฮะเรามาดูของแบบไปลึกๆกันบ้างดีกว่าท่านผู้ชมครับนี่ เครื่องเล่นแผ่นเสียงโบราณนะครับใครชอบที่นี่เนี่ยนะจะเป็นสวรรค์ของคุณเป็นเครื่องคิดเงิน National อันนี้ถ้าไม่ผิดไม่พลาดดูตรงนี้เนี่ย น่าจะมาจาก USA ลุงเขาน่าจะได้มาแล้วก็ ซ่อมแซมทำให้มันใช้งานได้เนี่ยฮะ Industrial มาก อันนี้เนี่ยจาก Heavy Duty มาก น่าจะเป็นเหล็กหล่อนะฮะ พิมพ์ดีดต่างๆนานานะครับ พัดลม มาเรลลี่ สวยงามฮะ จะเป็นนาฬิกานะฮะนาฬิกาโบราณอันนี้ก็มีนะครับอันนี้น่าจะมาจากเยอรมัน ก็ใครชอบ ของเก่าแบบไหน ก็เลือกซื้อ เลือกชมกันได้เป็นโตหน่อยไหม สวยงามเลยทีเดียว ใครเอายาใส่หัวใส่ไปในน้ำเนี่ย เปล่าท่านผู้ชมครับเราคงยังอยู่กันที่ถนนสายหลักของพี่ๆชาวจาการ์ตาเขานะครับนั่นก็คือถนนเส้นนี้ธรรมรินทร์นะครับเป็นวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือน 6 เดือนมิถุนายนนะครับก็จะได้เห็นภาพอย่างที่เราเห็นตอนนี้นะฮะนั่นก็คือขบวนพาเหรดนะครับจัดกันทุกปีงานนี้เขาเรียกกันว่างานจากคาร์นิวัลคือการรวมตัวกันของสองคำนะครับนั่นก็คือจาการ์ตากับคาร์นิวัลก็เป็นจากคาร์นิวัลนะครับจัดกันมาเพื่อ เฉลิมฉลองการสถาปนาการก่อตั้งเมืองจาการ์ตาจริงๆแล้วเขาก่อตั้งกันมา 400 กว่าปีแล้ว ทุกวันที่ 22 ของเดือน 6 เดือนมิถุนายนนะครับ แต่ว่าตัวจากคาร์นิวัลเนี่ยจะจัดหลังจากนั้นเนี่ยประมาณสัปดาห์หนึ่งก็โชคดีได้เจอพอดีเลย เขาแต่งกันมาเต็มจริงๆนะฮะไหนๆมาขนาดนี้ขอถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกหน่อย เชิญครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวนั้น สิ่งหนึ่งที่จะช่วยเพิ่มเติมประสบการณ์ในการเดินทางให้คุ้มค่า ก็คือการเก็บบันทึกภาพไว้เพื่อเป็นเครื่องเตือนความทรงจำที่ดี แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยกล้องถ่ายรูปที่มีเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ทำให้เราถ่ายรูปสวยได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมมาก อย่างเช่นเวลาถ่ายภาพในที่มีแสงคอนทราสต์กันมากๆแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนบางส่วนของภาพเนี่ยอาจจะมืด หรือบางทีท้องฟ้าก็อาจจะสว่างเป็นสีขาวเกินไปแน่ๆแต่โชคดีที่กล้องสมัยนี้เนี่ยมีโหมดอัตโนมัติอย่าง High Dynamic Range HDR ที่จะช่วยให้เราได้ภาพที่สามารถเห็นรายละเอียด ทั้งในส่วนที่มืดหรือว่าส่วนที่มีแสงสว่างได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเวลาที่ต้องถ่ายภาพย้อนแสงเนี่ยซึ่งกล้องเนี่ยจะทำการถ่ายภาพ 3 ภาพติดต่อกันด้วยค่าแสง 3 ระดับ ได้แก่มืดกลางแล้วก็สว่าง ก่อนจะรวมเข้าด้วยกันเป็นภาพเดียว จนได้ภาพที่มีสีสดใสเหมือนตาเราเห็นยังไงอย่างนั้นครับท่านผู้ชม
ก็พอมาถึงจาการ์ตาเสร็จนะครับที่แรกที่เราแวะเวียนไปเยี่ยมเยียนกัน น่าจะเป็นท่าเรือซุนดากลาปาพอเข้าไปเนี่ยมันยังเป็นท่าเรือที่เขายังใช้งานอยู่จริงๆ แล้วก็ใช้ติดต่อกันมาเนี่ย300-400 ปี นอกจากท่าเรือโบราณแล้วเรายังได้เห็นเรือปินิซี่ก็ประทับใจมากๆกับเรือปินิซี่อีกจุดหนึ่งถือว่าเป็นศูนย์กลางใจกลางเมืองโบราณนั่นก็คือเมืองบาตาเวีย ตรงจุดๆนั้นนะครับก็จะเป็นแบบตึก colonial ต่างๆนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยผันตัวเองเป็น museum พิพิธภัณฑ์ ก็พิพิธภัณฑ์ที่เราเลือกนั่นก็คือ History Museum นั่นเองก็เล่าเรื่องราวความเป็นมาตั้งแต่พี่ๆชาวดัตช์ล่องเรือมาตั้งรกรากอยู่ที่นี่ ก็เป็นที่หนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ถ้าเกิดคุณชอบเรื่องราวของประวัติศาสตร์ ต่อกันไปที่ทัมมังมินิ คือจำลองเอาสถาปัตยกรรม เอาบ้านเรือนที่มีเอกลักษณ์จากเกาะต่างๆ ที่เขามีกว่า 70,000 กว่าเกาะ ก็ถือว่างานสถาปัตยกรรมนะครับ หรือว่าศิลปะของเขาเนี่ยของพี่ๆอินโดเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆ แล้วก็มุ่งหน้าไปที่ Sea World ตอนนี้เนี่ยตกเป็นที่ 2 แล้ว เพราะว่าที่สิงคโปร์เนี่ยเขาสร้างทีหลังแล้วก็ใหญ่กว่า แต่ถึงไงก็แล้วแต่ที่นี่เนี่ยใหญ่มากๆ อุโมงค์ยาวแล้วก็ปลาเยอะมากๆท่านผู้ชมครับ เช้าวันที่2ท่านผู้ชมครับ โชคดีมากๆที่เรา plan มาเนี่ยให้มันตรงกับวันอาทิตย์ ทุกๆ เช้าวันอาทิตย์ในถนนสายหลักของเขาเนี่ยเขาจะทำให้มันเป็น Car Free Day นะครับ คนที่ชอบปั่นจักรยานจะเป็นนักเดินนักวิ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะสามารถมาใช้เนี่ยพื้นที่ในเมืองจาการ์ตาเนี่ยที่ปลอดรถไม่มีรถแล้วก็บรรยากาศมันดีมากๆ เราก็ไปต่อกันอีกที่หนึ่งนั่นก็คือ National Monument มันค่อนข้างที่จะอลังการพอสมควร ผมแนะนำนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมมีโอกาสจุดชมวิวนะครับที่ทำให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นตัวเมืองจาการ์ตาได้ 360 องศาใหญ่ยักษ์จริงๆ ที่หนึ่งที่น่าจะแวะเวียนไปนั่นก็คือจาลันสุราบายานั่นเองนะครับ เป็นตลาดที่ขายของเก่าขายของ antique ที่เก่าแก่โบราณมากๆ ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ถ้าเกิดคุณชอบ antique เราก็วนมาที่สุดท้ายนะท่านผู้ชมครับ กลับมาที่ถนนทามาริน ช่วงเช้าเนี่ยเป็นเรื่องของ Car Free Day ตอนเย็นๆหน่อยเขาก็จะมีเรื่องของจากคานิวัลก็เป็นเรื่องราวของเทศกาลออกมาเฉลิมฉลองการสถาปนาของเมืองจาการ์ตาเมื่อประมาณ 400 กว่าปีที่แล้วอะไรประมาณนั้น ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าเกิดจะ plan จะมาจาการ์ตาอยากจะเจอทั้ง Car Free Day หรือว่าอยากจะเจอทั้งจากคานิวัลก็ต้องไปช่วงวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนมิถุนายน และนั่นก็คือ 48 ชั่วโมงของผมกับจาการ์ตา อย่าให้เรื่องของเวลาเนี่ยเป็นข้อจำกัดอีกต่อไปนะครับ วันนี้ผมเรย์ แมคโดนัลด์ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ ที่ติดตามชมตั้งแต่ต้นจนจบวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่วันหยุดสุดพิเศษแบบนี้จะเป็นผมหรือเปล่าหรือจะเป็นใคร อันนี้ไม่แน่ใจ สวัสดีครับ